ดูนะนาวีเหมือนจะโปะสโมคขอบหาเล่นกับดานาวา
เฮ้ย
โอ้ยแฟลต
หัวแตกนะเมื่อกี้ต้องไม่ต้องระเบิด
ลง
หลัง
หัวเลยนะเมื่อกี้
โอ้ถ้าตะกี้ชนแล้วโดน daytrade ออกมายิงเนี่ยนี่คือ misplay
ขาวแถวลาวแล้วนี่ไงแต่คุณล็อกตัวเก็บ
เอ็มเอชบุรีเสียไป2เลยครับผมตะกี้ได้ไปเลยกันเหมือนกันแล้วคุณจิวไปได้ตะกี้เรียบร้อยเอ็มเอชบุรี15
เฮ้ยไหว
5 วิ
ถึงชายขอบฮะแบบนี้อ่ะดิกเล็บไปซ้ำของที่เกมกันนะคะแล้วตรงนี้แฟลชพยายามจะยิงเคาะใส่ยูแฮปปี้เคลื่อนรถแต่ว่าเดินกันเยอะรถมันสโลไปนิดนึงแล้วเรียบร้อยเลยอ่ะ
เล่นมาเฮ้ยแล้วแฟดอีกแล้วอ่ะแฟดแฟดแฟดไอ้โดนโอ้8 คิวจากแฟด
ไปคิดนะว่ากลับมาวงเดิมเป๊ะ
แฟด
มาจริง
มาจริงเตะเดิมเฮ้ยโอ้
เรียบร้อย double kill ครับผม
สวยจัด
แล้ว
เรียบร้อย
เอาละครับมาเช็คเคลียร์ฝั่งนี้เรียบร้อยนะผู้ชมฮะแล้วเป็นเซเว่นสเวทได้ผู้ชมเกมไปแต่ถ้าเปดอกนี้ของแฟลแล้วดูนี่ไปโดนมันโถแล้วลากเข้ามาเก็บหนึ่งแต่เก็บหนึ่งดีโลหนึ่งดีก่อนแล้วจังหวะ timing ให้
สลับปืน
เอ้า
ลิดดี้ครับ
กดไม่ลงครับ
ช็อตนี้พลาดลิลี่พลาดแล้วแฟดปั๊มเลือดทานไม่ได้
พื้นที่โดนที่เขากดมาโดยตลอดพยายามหาที่ขึ้นมาได้ตรงนี้ให้คมให้สองถามจริงคมจัดเหลือ3ทีมแล้วตอนนี้ยังไม่ทันได้อ่าน4ทีมเลย
แม่มาคิวไปนะตามดูได้อีกคนแถมอีกหนึ่งกันเลยมา reset เพื่อนสวยเลยครับ
เอาเลยครับผมแสงมาครับลูกซี่โดนกดมาก่อนเลยแต่ว่าสวนเข้าหัวเรสไปได้ครับผม flash ขึ้นมา trade ให้ครับและรูด2เป็น double knock ทำให้ตอนนี้ครับเหลือเป็นคนสุดท้ายแล้วแต่ก่อนที่คนสุดท้ายจะมาขอซ้ำเอาคิวมาก่อนโอ้โหแล้วโยชิวิ่งน้อยทันด้วยครับเพราะอยู่ไกลวิ่งมาจากของ airdrop พยายามอ้อมหลังมาแต่นี่เสียงเท้ากันแล้วเอาอะไรก็จะโผล่มาเป็นยังไงครับตรงนี้1-1กับ flash พยายามวิ่งอ้อมขวามาและโผล่หัวยังไงจะโผล่ซ้ายหรือว่าโผล่บนหรือว่าโผล่ขวาโอ้โหวิ่งอ้อมกันไปวิ่งอ้อมกันมาแล้วเจอฟรีตรงนี้ยิง
ดีเย่แล้วพลิกมาปูชิวโอ้โหบากาลิกเอาแล้วตรงนี้มาแซปนิกครับโดนรถทับมาแล้วแฟดไปน้องแต่บากาลิกแซปนิกโอ้ไหลตายไปแฟดไปน้องวาซาบิและเรียบร้อยเลยแฟดเก็บงานให้มันไปตามไม่ทันอีกหนึ่งทีม
เสร็จ
มีคนมาแล้วครับแฟดบอกว่ารออะไรล่ะพี่
แฟดบอกรอแป๊บนึงเดี๋ยวแฟดจริงๆดีกว่าแฟดบอกแฟดให้แฟดบอกขาว
แฟดขาวเอง
แล้วแฟดบอกเห็นขาน็อกหนึ่งครับโรเซตอยู่ไม่ไหวแล้วจริงๆแต่เขาทำให้น้อง reset กลับมาได้แล้วก็ยิงสวนอยู่หลังหิน แล้วมาออปชั่นมาแล้วแฟดไปน้องเอ็กโคซิตอย่างคมท่านผู้ชมเอ๋ย
มันยิงอะไร
แฟดมาแฟดดูลินไปน้องปฐมพงศ์แฟดมาแฟดแล้วแฟดเดินใส่แฟดกับแฟดระเบิดมาเรียบร้อยหมดทีม
ไอ้ตรงกลางๆนี่ก็ชิดกันเหมือนกันนะสำหรับชาร์เปอร์กับฟูเซนนะไม่แน่ใจจะตีกันเลยหรือเปล่าตรงนี้ครับตกรถมาจนได้ครับแต่หลังจากรอมานาน
ที่เห็นมาตั้งแต่แรกเลยครับ
แล้วชนไปอีกด้านหนึ่งยูนิคอร์นชนใส่ daytrade ชนสวยครับ daytrade ไปรับอีกด้านหนึ่งแล้วกูเก็บออกไปแล้วนะครับแล้วเจคอบโดนเก็บไปด้วยครับเมื่อกี้นี้
นี่ฮะเรียบร้อยไหมระเบิดน็อก double knock จากแฟลตแล้วแม่นเหลือเกินฮะน็อกใส่ UNP ไปโจทย์เก่ารถมาปาระเบิดเก็บเจไปไอจินบอกไปน็อกใส่วานนท์ได้ตรงนี้แล้วยังไงต่อฮะแล้วแฟลตยังได้คิวไม่พักตรงนี้ทางวันนี้ตัวเกมออกเกมไปแล้วโครี่ฮะได้เก็บคิวรถมันมาออกจากเกมไป
จบไปแล้วอันดับ9นะครับท่านผู้ชมมาแล้วดูตรงนี้ครับยูนิคอร์นซิติกตาดังโดนระเบิดของ Nourinz ไปเรียบร้อยฮะ
เดี๋ยวเราไปน็อกหน้าตึกเขาเลยแล้วดันสูงมาแฟดหนึ่งน้อยว่าไปเป่า และพีพีไปสันนะโอ้ ตอนแรกพอวุฒลูกปากแล้วครับแต่ว่าแฟดครับโอ้ล่างทองจัด
He can do it.
Oh, the moment they step around, he's going to try to make it, but does actually connect in, picks up both of them.
แบบ combo cover อยู่ใกล้
นี่ไง
ระเบิดลูกเดียวแฟด
ทักทายซะหน่อย
เรียบร้อย
ฝั่งสี
เรียบร้อยลูกเดียวตายสาม
ผมถามจริง
โดดลงหรือเปล่าแบบนี้
ใกล้ๆมีนะครับผม Nourinz นะตรงนี้ยังไงเอ่ยเสียงโผล่มาแล้วเคมในที่นายโดนลัดช็อตมาจากซิกแซกครับผม
เห็นขวา
และมิลานอนมาโอ้ยจับแต่ตรงนี้กว่าเก็บหนึ่งแต่ว่าแฟดครับผมเข้ามาแจมมาจนได้ครับเทกันไปหนึ่งโอ้ยแล้วแฟดเดี๋ยว
เก็บสอง
และเรียบร้อยสามคนครับผมเป็นแฟดหมดเลย โอ้ยโคตรเดือดอะ
ๆอย่าบอกนะ
รถระเบิดนะดิ
เล่นแบบไม่ นี่เลยยิงนี่ไง
เอาแล้วครับ
one on one situation นะดิ
โอ้นั่นคุณเนี่ยแล้วดูเดินใส่เลยคุณ
ขอเช็ด
เดินใส่เลย
ขอเช็ดต้องมั่นใจหน่อยเว้ยแล้วระเบิดซ้ายไล่ขวาไปทิ้งทางสเต็ป
พอเช็ด โอ้ย แชมป์ครับ Daytrade Gaming
สเปซชุดหนึ่งไป
ใช่ตรงนี้ก่อนนะ
แล้วแฟดลึกมาขนาดนี้เลยลึกสุดเพื่อนล็อกให้เราได้เปรียบแล้วครับขอเนตทั้งสองเหรียญแล้วก็ได้แล้วมา3กว่าแฟดระเบิดลูกนี้ได้ลุ้นเลย
อุ้ยเราเลือด
โอคูเลสเต็มวัดมาแล้วหลังหินเต็มเท้าเลย ลูกเดียวเที่ยวหวัน
Legacy going up. Blue Zone going to do the last bit of damage. Now the fight in the south going to be kicking off. Daytrade being the aggressor.
And it's a fair fight. A lot of damage done to T-Bone on almost 1 HP. A great trade for Flash. Could find the second on the Beanie. He does. Only one more to go. And he's got it!
Big play coming up from them as they did get position early, waited for the right moment to pounce. And